ปูเป้พาธรรมสวัสดีค่ะ อานิสงส์ของการทำโรงทาน การทำบุญแจกทานได้อานิสงส์ใหญ่กว่าที่คิด ใครที่มีอุปสรรคขัดข้องอะไรในชีวิต พอมาทำโรงทานชีวิตก็จะดีขึ้น เพราะเป็นการทำบุญที่ได้กุศลมาก เป็นการแบ่งเบาภาระของวัดในการจัดหาอาหารให้แก่คนหมู่มากที่มาทำบุญ เปิดให้กับคนทุกชนชั้นวรรณะ ไม่ว่าจะยากดีมีจน ก็มาร่วมทานอาหารที่เราแจกได้ กุศลนี้ แม้แต่เทวดาก็ยังชื่นชมยินดี และร่วมอนุโมทนาสาธุไปกับเรา อานิสงส์การทำโรงทานนี้ เราและครอบครัว และกัลยาณมิตรที่ร่วมโรงทานกับเรา จะมีกินมีใช้ตลอดชีวิต ทั้งชาตินี้และชาติหน้า มีเงินใช้สอยไม่ขาดมือ ไม่ยากจน หรือขาดแคลนทรัพย์ในชีวิต เป็นเศรษฐีร่ำรวย สุขสบาย เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน คิดสิ่งใดหรือทำอะไรก็จะราบรื่น สำเร็จตามความต้องการ หากมีโอกาสได้ไปร่วมทำบุญโรงทาน จะเป็นอาหาร ขนม หรือน้ำก็ย่อมได้ เพียงเท่านี้ก็เป็นการสร้างกุศลให้กับตัวเองและคนอื่นแล้ว บุญคือความสบายใจ ธรรมะคือธรรมชาติ การทำบุญ เมื่อเราได้ไปทำบุญ เราก็เกิดความสบายใจ แค่คิดเราก็สบายใจ ดังนั้นการทำบุญก็จะถึงสวรรค์ เพราะเรามีความสุข แต่ถ้าเราทำบาป เราก็จะไปนรก ปูเป้พาธรรม สวัสดีค่ะ